เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อให้รู้ตัวก่อนนะคะ7จุดค่ะ จุดที่1ตรงสะบัก จุดที่2กลางหลัง จุดที่3ช่วงเอว จุดที่4สะโพก จุดที่5กลางน่อง จุดที่6กลางน่องตรงนี้ค่ะ จุดที่7ส้น ต่อไปเราจะทำงานนะคะ จะไล่ลงตามแนวนี้ แนวที่1ที่2ทำแบบนี้ 10 ถึง 15 เที่ยว หรือแล้วแต่อาการที่เป็นค่ะ จังหวะที่2จะมีอีกนะคะ เมื่อกี้เราลงใช่ไหมคะ อันนี้เราจะสไลด์ลงข้างตัวค่ะ สำหรับที่คนที่เป็นสะบักติดนะคะ ลงข้างตัวค่ะ อันนี้ก็ 10 ถึง 15 เที่ยวเหมือนกัน ต่อไปแล้วก็เราอาจจะผ่อนคลายค่ะ ค่ะ อันนี้จบด้านหลังด้านบนนะคะ แนวนอนคว่ำจะมีแนวเดียวนะคะ แต่ตอกให้ทั่วกล้ามเนื้อได้ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นพวกตะคริวน่องจะดีมากค่ะ ข้ามเข่านะคะ ลงมาตรงน่องค่ะ ตอกให้ทั่วฝ่าเท้าค่ะ ตอกทุกนิ้วนะคะ ตอกได้ทั่วนะคะ ไม่มีผิดค่ะ ตอกนิ้วทุกนิ้วค่ะ จบค่ะ ไม้อันนี้นะคะ จะใช้ในอาการที่มีกระดูกทับเส้นหรือปวดหลัง มันจะสี่ขานี้จะครอบกลางหลัง จะทำให้หินปูนกระเทาะออกได้ง่าย หรือพังผืดที่ติดอยู่จะหลุดออก ดูวิธีจับไม้กับวิธีคลำร่องกระดูกนะคะ ไม้ดูคลำร่องกระดูกใช้2นิ้วคลำอันนี้กระดูกนะคะ ไม้จะอยู่ข้อมกระดูกค่ะ ข้อมกระดูก ใช้สองขาแล้วนะคะ อันนี้สะบักจมค่ะสะบักติด ใช้สองขาแล้วนะคะ ดูนะคะใช้สองขานะคะ แยกชายโครงกับพังผืด หินปูน ทำ10 หรือ 15 เที่ยวเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นแขนนะคะ แล้วช่วงว่างของข้อต่อค่ะ ตอกลงตามแนวกล้ามเนื้อค่ะ จะมีแนวเดียวนะคะ จะมีแนวเดียวค่ะ ข้ามศอกค่ะ หลังมือเบาๆนะคะ ตอกตามข้อพวกนิ้วติด นิ้วล็อก หินปูนเกาะ จบค่ะ